สบายดีพี่น้องผู้สุขสุขคนนะสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องเลย อยู่เพื่อนนางร้อยคือเก่าสิไป นางร้อยสิไปเกี่ยวข้าวให้ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งได้เหมือนนี่ เฮาก็ยังบ่เคยเห็นคือกัน นางสิเกี่ยวเป็นอยู่บ่เนาะ ยังบ่เคยเห็น
เกิบก็บ่ใส่บ่ใส่เกิบแม่
บ่ใช่กระยานะลงไปเกี่ยวข้าว
ลงให้หน้า
ไกลๆแล้วบัดนี้ดิ
อืม มึงดูเกิดก็มีแต่ขี้งัว
มันแพงเฮ็ด
ป้า ตู
เอ้ย
ขี้งัวเต็มเลย สบายดีป้าลุงก่อน เออ
ให้เกี่ยวจัน ฮะ
นางร้อย
เกี่ยวน้ำผัวบ่
อันนี้บ่อเสือจ้ะนะ
โอ้ยลอยจะไปเกี่ยว
เออ
เอาเสื้อนั่งร้อยสบออยู่นี่นะ
อ่ะเสือนางร้อยเลยเสือไปจ้ะ
ลูก
สบายดีป้าลุง
สบายดี ลูกเลยจะไปลูกเราปะลงมาจ้ะ
หาไว้หันแล้ว จะมาให้ผัวมาเบิ่ง
นอนเลยเด้
บ่าวล่าเราว่าเสื้อไผมาถิ่มมาอยู่นี่กำลัง
ใช้กรุ๊ปบ่มีบ่กรุ๊ปนะ เออหมวกใส่โลด
ใส่กระยำสิบด
เออไป
ยังตอกไปหมัดนะ
เอาหมวกโลด
เออก็เลยเอาตอกหมัดเนาะ
ว่าจะนั่งร้อยได้แดดขอกระแดดคือกันสบายดีก่อน ร้อย
สบายดี
ไปเบิ่งพอเป็นบุญตา เนาะ ไปเบิ่งให้เป็นบุญตาได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า
ไปกันใส่เกิบมันถือไว้ไว้
เฮาก็บ่อยากเชื่อเด้ออนางสิเกี่ยวเขาเป็นนี่
พอนางบ่ได้เห็นหน้า
ว้าย
<laughs> เรียกเกี่ยวนะให้ใกล้ๆนี่ เกี่ยวได้บองหันให้ตัดนี่
แม่ญาติตัว
เกี่ยวเขาซอยสร้างว่าพัวมันก็ลงมาเกี่ยวแหละพี่น้องเอ้ย
ญาติว่าเป็น เป็นแต่ปาก
ไอ้กึ่งนะ
บ่เฮ็ด
เอาลงมาเกี่ยวเขาซอย
แม่ไปเปลี่ยนผัว
หัวเปลี่ยนกันเพราะว่า ค่าลูกเด้ โอ้ อะไร คือได้เบิ่งลูกจะเด้อ
ไปเผาลูกด้วยเก่งเด้อ
คือไปเบิ่งลูกเจ้า
อย่างการให้เมียเกี่ยวบัดนี้ ใช้เลี้ยให้ได้เข่านะให้นั่งร้อยเกี่ยว
นี่ก้อยเกิ้งยังอยากมานั่งเนาะบัดนี้
เด้อเด้อสองให้นะ เอาให้บ่โดยโดย ลูกบ่ให้เกี่ยวอยู่นี่ใกล้ๆ
เอาเกี่ยวตัวนี้ก็เกี่ยว
เกี่ยวตัวนี้แล้ว
อ่ะ
ไป
ปลาลอย
อืม
สัญญาณกลาง
อุ้ยสัญญาณ
เออ เป็นยิ่งนะฮะเกี่ยวจัก
ชัดว่ามาตอนชัด
เสียงวิววิวยังบ่ได้ยินบ่
ต่อต่อ
ใครอยู่ดอกเนาะคนงานหลายอะไรนี่ มือเดียว
เอาบริลายดอกสำนี้แหละ
ปะ
ไปวันเพ็ญใช่ปะ
อันนี้ก็จะไปนำ
แล้วอยู่บ่เขาบ่ให้พังเขาอันนั้นเอาจักรตัดนำแต่คนอันนาเกียวนำ
ขึ้นงอ
สิแล้วอยู่บ่
วู้หน้าสำนี่สิบเลว
เจ้ามืออยู่กับลูกขาแป๊บนึง เจ้าลูกเจ้าโตเพื่อนนะมันมีผู้อยู่
อย่าลูกจะ ตกอู
มันมีผู้อยู่เนาะ ป้าไว้เดี๋ยวเกิด เดี๋ยวครับ ไม่ได้เกี่ยวแล้วถ่ายเอฟซีเบิ่งนี่นะมีแต่ว่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวเห็นเกี่ยวเรื่อง
หรือใจสิมาเกี่ยวน้ำบ่อจังหน่อย
โอ้มันจังนอนสิได้ไว้เป็นกว่าทางโยกทางเบิ่ง่
อาเชื่อเกี่ยวเป็นอยู่ไดนี่เนาะ
เออ
ดูถูกนางลอยได้นี่
ใช้บุญเพลงว่าเจ้าเกี่ยวได้ชงกรรมไหมเจ้า
เออ ว้าตัวได้เบิ่งเป็นบุญตาบาด อืม
คุณเพลงก็จะเกี่ยวได้เดี๋ยวเบิ่ง
ถึงเป็นบุญหูบุญตา ไว้อยู่
คำ
เข่าขนาดเนาะ
เด้อ
ว่าเกี่ยวอันเป็นก้อนก็
ขัน เข่าดำเนี่ยอันนั้นเนาะ
บ่ไหวดอกเข่าเรา
แม่น
เอามาเกี่ยวเมาคือบ้านเฮานะ มือหนึ่งจักจะได้หาที่พันหรือบ่
อะไรเกี่ยวเมา
เข่าอันนี้นะ มันห่างเองดิ
อืม
เอามีเกี่ยวเมาอีกบ่เลย
เอาแบบเป็นผ่อนได้เขาจ่ายเป็นผ่อนนะ
คนละพันเด้ละบ้านคอยนะ
แม่ใช่บ่
เขาเกี่ยวคนละพัน
เออเอาไปนี่ติ ก็เพิ่งได้ยินได้นี่มึงจะเกี่ยวแต่รายวัน
รายวันบางคนนั่นเขาเกี่ยวเบิดมือเว้นยังบ่ได้ไล่เลยแสนหาเขาจ้างวันแสนหา
ร้อยจะเกี่ยวสื่อลมมันเลยเนี่ย
เกี่ยวเป็นก้อนนี้ได้ไล่ดีกว่า
แม่ใช่บ่
จ้างนี่ได้ไล่ดีกว่า เขามาส่งกัน
ผู้ผู้จ้างน่าได้ดี
เจ้าของเขาเนี่ยอย่างนี้เนาะ
อืม
บุญเพลงคือบ่อันอายุโฮมลูก
ไผเสาเขามีก็ไม่เห็นอันจ้างอันเป็นผล
บ้านข่อยมีแต่จ้างไว้สั้นไหน
หากัน
ผ่อนหนึ่งจักกำเหรอ
แต่พอหนึ่ง
เขาให้กำอยู่บ่
ห้ากำ
เออฮะ
ห้ากำ
โอ้ยบ่าวลาวอยากไปเกี่ยวเอาเด้กันแนวนั้นเนาะ
โอ้ยหิไป
ฮะ จะเกี่ยวไว้บ่โอ้ หนักไล่ไล่หลายกว่าได้มือหนึ่งบางคนผู้ใดเขาไว้ฮอดสามแสนผู้ใด
หัว
ผู้หนึ่งน่ะ
ได้หั่นแหละเฮ้ย
ผ่อนละพัน
ได้นะมือละสามร้อยนี่
เฮา เฮา
ปล่อย
เฮาก็ได้ข้าวหลายผู้เฮาจ้างก็เขาได้เงินหลายเฮาก็ได้ข้าวหลาย
อืม
อืม อันนี้บ่มี
เอิ้นขึ้นกินข้าวยังบ่มีผู้อยากขึ้น
บาท อืม
โอ้งานเมาเฮ้ยเนาะ
แม่นทำงานนั่น รายวันน่ะเขาถามเฮ็ดกินแล้วนะบ่
งั้น
เออ
เออ อืดไปอืดมาอยู่หันแหละรอแต่เวลา
งานเมา
แม่น
สู้ๆนั่งร้อย
ข่อยตัดแบบนี้ข่อยยอมแบบนี้นะ แล้วงานก็ตัวมันล่มลงน่ะตัดฮอดบ่ได้เบิดน่ะ
อืม
Sebab apa aja kok.
เป็นได้นั่งร้อยแดดบ่ คอยกระแดดคือกัน อดเอา
แดดก็ยังแบบคอยก็ยังสู้เนาะ
เออมาอยู่นำลูก เฮ็ดไรเหมาไรวันอยู่นังเลยเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ไรเหมาไรวันจักบ่
รายวัน
บ่จักดอกเนาะย่านบ่จักดอกเนาะ
เมาน่ะดิ เห็ดหลายได้หลายน่ะนางลอยเห็ดน้อยก็ได้น้อยแบบนี้นั่นนั่นแหละเขาเรียกว่าเมา
อันนั้นมีแต่จมว่าอย่าเกี่ยวเขาอย่าเกี่ยวเขาให้ผัวเอาลูกแล้วต้องทดสอบเบิ่งยันว่าโอ้ยซื่อ
ระวังหัวซักกระเทียมไปเลยเด้อเฮ้ย
<laughs>
เป็นวินวะ
เจ้าเจ้าสิได้เจ้าสิได้เอาบ่นี่อันนี้อันเพิ่นจงไว้ให้เจ้านี่
หน้ามืด
ได้เอาบ่ เฮ็ดให้มันแล้วโลด
เออ หายแล้วแล้วเฮ้ยของเปิดเปิดปลาให้เลยเด้นี่ ตายบ้านนี่นางลอย
ดอนหนึ่ง
เอาทิ่มไปเลย บ่ธรรมดาเด้อนี่
อะไร
ลอยเกี่ยวเขาไว้กันอยู่ได้
คือว่า
อืม
เพิ่นตัดเอาแบบนี้
คือว่าแบบทางนี้ยังอ่อนๆเนาะ
เกี่ยวยาวไป
เข้า เข้านี่เนาะ หน้าดำสำกับหน้าหวานเขาเลย เขาเราบ่งาม
บ้านเฮานั่นหน้าบ้านยังงามกว่านี้ อันนี้อันนี้เขาเจ้าแบบบ่ได้ใส่ปุ๋ยจังเม็ดเลยได้
แบบธรรมชาติเกินเนาะ เออเธอ เอาใบไม้
คือว่าบ่ได้หลายปานใดหญ้าข้าวบ่งามเนาะ
<coughs> เข้าไม่ใช่พูนเป็นแบบนี้แล้ว เขาไม่พุนไม่พุย
ลูกก็ ก็ละสามสี่ต้นครับ
ว่าตรงหน้ากว้างแบบนี้น่ะสมมุติบ้านเฮานี่มันตกอยู่เขาน้อยอยู่
สู้ๆร้อย นางร้อยสู้สู้ต้องร้อยสู้สู้
จะหน่อยร้อยจะหน่อย
ร้อยอยากกินหยังร้อยอยากกินหยังร้อย
จะหน่อยร้อยว่าเกี่ยววี่ไปนี่เย้
ร้อยอยากกินหยังร้อย
เกี่ยวร้อยแล้วมันยืนเบาอยู่
เมื่อยแล้วอยากกินหยังร้อย เมื่อยแล้วบ่ ยังเลยเนาะ
โอ้ยหากันได้เข่าผ่อนหนึ่งสองผ่อนแล้วเมื่อยบ่
บ่ให้เราขึ้นเด้อมื้อนี้เด้อ
แดดเด้
บ่ให้แล้วนี่
บ่แล้วให้บ่แล้วให้นี่บ่ได้ขึ้นได้
เอ้าบาดนี้นางน้อยเอ้า เอาใส่โคดบังคับบาด
ให้แล้วเลย
อย่าให้ได้เลย
อย่าเคาะมือเจ้าของแหละพ่อ
<laughs> ลูกสาวก็มาให้กำลังใจโห โอ้ยแดดก็บ่ได้อยู่ลงมายืนคุม คุณเพ่ง
ทีแรกเฮาก็ซื้อแนวตัดนี่ไปเลยตัดบ่เป็น
ของเจ้าบ่
แม่นเฮ็ดบ่เป็นคือเขา
อ๋อ
เจ้าเกี่ยว
เฮ็ดก็ขี้คร้านเก็บได้บ่ลาวเบิ่งนี่เขาเฮีย
มันมัดนะฟ้าซาอะไร
ข่อยอันข่อยเห็นบ้านข่อยตัดนั่น ตัดได้แล้วก็บาดเขาสิมันน่ะเขาเอาคาดน้อยกวดมาใส่กันโดด
เออ
ยองมาใส่กันน่ะ
โอ้แม่งเหี้ยแล้วเนี่ยน่ะเนาะ
เขาเฮียเขาน่ะ
อืม
มันเคลียร์มันหล่นนั่นที่
เฮ็ดแนวไหนเหี้ยแล้ว เอาสองแนวอันนี้ให้เดียวนี่
ขนาดปีนะเนาะให้รถมาเกี่ยวเขาในนานะอ๋อ ปกติเนี่ยมัดมือหนึ่งก็แล้ว ป้าไปอาทิตย์หนึ่ง
แถวบ้านรถนวดบ่ได้เข้าบ่
รถไถเห็นบ่
รถเกี่ยวน่ะรถเกี่ยวเข้า
รถดูดบ่
อ่า
บ่เขาบ่เขาบ่เฮ็ดเขาอยู่ที่นั่นน่ะเขาว่ามันบ่คัก
เออ
อยากให้มันไปอยู่ในนาให้มันหังบ่ไป
เพราะว่าแถวทางมาเนี่ยเขา เขาเริ่มนิยมกันแล้วบ้านเฮา
อย่าว่าบ้านข่อยกันยังเต็มเขา
บ้านเฮานั่นก็เขาสิบ่ยันเขาบ่อยากตาก
เขาขี้ข้านตาก
เออเออ
แม่นย่านตากหมากมัน
มันบ่แล้วเนาะ
มันบ่ได้
บ่แล้วจักเทื่อ เฮ็ดแล้วแล้วบ่แล้วหั้นนะ อืมอันนี้บัด
ที่จริงมันก็มีค่าเท่ากันแหละคือเฮาบ่ได้เกี่ยวแต่เฮาได้ตาก
แม่น
อาทิ
มันอ่าพื้นที่ตากนี่ที่มันแล้วบาทเดียวมันเข้ามันละลายไป
มันมันแคบเนาะมันแคบ พื้นที่ตากเฮาบ่กว้างเลยใช่บัดมันก็ยาก
เขาเดินโรงเรียนนะ ขอเดินโรงเรียนเด้อจากมื้อหนึ่ง
พอกระถึงไปชบมันแดดไกลอยู่แล้วเนาะ
แม่น เอาเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเอ้ย
ว้าวแดดกัน
กำลังใจให้นางร้อยนี่เด้อ
ก้อยนะสิอันเข้าโฮมก่อนเจ้านั่งลอยเอ้ย
เธอ
เป็นกำลังใจให้นางร้อยนี่เด้อ
ก้อยสิเข้าโฮมก่อนเจ้านั่นนี่
เอฟ ซี นางร้อย
เจ้าบ่ลงไปเกี่ยวซอยบ่มันสิแล้วไว
พ่อแม่ พ่อแม่นางร้อย
ฮะ
แหงลอยเกี่ยว
หึ
เจ้าบ่ลงไปเกี่ยวซอยบ่มันสิแล้วไว
บ่มีเกี่ยว
เห็นอะไรนั่งลอยบ่ลาว่าว่าบ่มีเกี่ยวนี่ ฮะ
ร้อยหาเกี่ยวมาแม่บ่ล่ะสิเกี่ยวซอย มาเกี่ยวแข่งกันโลดแล้วเฮาไปสิไวกว่ากัน
เออได้ใช่วะ ใช่ภาษาไปใช่
ถ้าคืออยู่โฮมคือมีอยู่เกี่ยวมือเพิ่น
โทรศัพท์จะไหนโทรศัพท์
บ่เป็นหยัง
มา ร้อยสู้สู้ ใกล้แล้วใกล้แล้ว เอาหมวกตี้เฮ้ยหมวกในเสือนะปกหัวตี้มันแดด
ที่แรกก็บ่อยากเชื่อดอกว่านางเกี่ยวข้าว
อย่าว่านางโม่ซื่อๆว่านางว่าเป็น
อืมย่านว่าขี้โม้
ดำไห้ดำหน้าเกี่ยวเขาก็เป็นว่ะ
ขี้โม้ซื่อๆนะ
แต่ก็เกี่ยวเขาไว้อยู่
ที่เขาก็เป็นอยู่เนาะ
คือพัวมันก็เกี่ยวเขา
อืม
ตากแดดเด้อน้องเนี่ยไอ้เกิงเงินบอกเจ้า
ไปยังเพลงเก่าผมไหมคุณเพลง กันว่าจะตากแดดแม่แห้งแหลนออกมา
เพลง คุณเพลง เจ้าเกี่ยวมาให้ลุงไป เกี่ยวคือไปเหรอ สิเกี่ยวซอยแม่เจ้านี่มันจังแล้วไว้ไว้ไว้ครับถ้านั่งไว้บ่ได้ขึ้นจักเทื่อได้นี่
เฮ้ย บ่ได้ขึ้นอันนี้แหละ
ไปเพลงไป ครับถ้าละห้าโมงแลงสิ
บ่แล้วได้หมดนี่
แล้วบ่ให้นี่ เด้อ
ไปไว้เด้อไว้
ไปไปอีกแล้ว เอาเอาเอาเกี่ยวมาให้
ไปเอาน้ำมันโพนุดนะ
นางดำ เออมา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  เอาพี่ก่อนนะเกี่ยวให้บาเล่าก่อนนี่สิสวยนางร้อยนี่
อ่าจะไปตั้งไว้ เราต้องถือมันจะเห็น สิให้
มันต้อง
แกบาลาลงซอยจังสงสารนางน้อยจังน้อยนางน้อยสิให้ไม่เกี่ยวเขาผู้เดียว
เอาสายร้อยคือว่าเจ้าถือตอกมาบ่ได้มัดบ่บ่ได้มัดให้เขาบ่
บ่บ่ได้มัดแล้ว
บ่ได้มัดเด้อ
บ่ได้มัดบ่ได้มัด
บ่ได้มัด อู้อยากเขาเลย
อายาอยากเข่าเด้มาเกี่ยวเข่าได้ชามผ่อน
อยากเข้าเด้บ่มีของกินว่าซั่น โอ้ยว่าไปตาสงสารแท้นี่บ่มีของกิน ผัวบ่ได้ไปเยือง
บ่ได้ยังบ่ได้กิน
ผัวบ่ได้ไปหากินบ่
บัดมือจะซื้อมาแล้วก็ของกินบ่อึด เนาะ อันนี้เกี่ยวมาเกี่ยวดู
เอาเอามาจากอันเกี่ยวนะ
เอามาอีกอันนึง
เอามาเกี่ยวก่อน
ถ้าเธอจะเกี่ยวก็ให้เอามา แข่งกันดูฮะ
แข่งกันบ่ลอย
แข่งกันดู เอา
โอ้ยเกี่ยวบ่เขาอันนี้
โอ้ย โอ้ย อ่า เกี่ยวบ่เขาบ่ เกี่ยวบ่เขาเลยบ่เกี่ยวบ่ไปบ่มาเลย
บ่มันมันห่างมันนั่น มัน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 ล่าวบ่ได้
อืม ไปเกี่ยวใกล้กันเลยเฮ้ยการเมื่อก็นั่นเลย พี่พี่
ซอยน้องสาวก่อนพี่น้องเอ้ย น้องสาวก็เว้ายากแท้ๆเว้ายากอีหลีได้น้องสาวนี่ก็ดี
อืม อืม
ต้องใช้มาตรการ
เด็ดขาด
เด็ดขาดแล้วก็ความรุนแรงได้จังคือ ใช่เบิ่งจะมาเกี่ยวใกล้ๆก่อน เอาภาพน่ะเด้
บ่ได้เด้
ร้อยร้อย
เอาเอาเลยนะ
ร้อยเลียบังกล้อง
โอเค
ไปได้ข่อยบ่คือพี่บ้านนี่บ่
เดี๋ยวจะหางยานแดดเกิน
โอ้ยานดำคือนางร้อยแล้วเฮ้ย
อืม ดำดำ
มันฮ้อนมันเหม็นยังดอกพี่น้องเลย
เอา วัดโชบาดแล้วไว้อยู่ดอกเอา
สองสาวก็มาซอยละบ้าน เจ้าของหน้าเพิ่น
เจ้าของนา
น้องนุชกับน้องดำเด้
อันนี้คือนางร้อยเนี่ยมาซอย
แม่นเพิ่นมาซอย
มาเกี่ยวซอย
ต้องถามนางก่อนได้ แต่นางมักเกี่ยวซอยนางบ่อยากได้ค่าแห้งอีบ่
<laughs>
ถ้าอยากได้แล้วมาน้ำบ่าวลาวเด้อ หรือสิเอาค่าสร้างบ่นางลอย ค่าสร้างที่ข้างยังปัญหานะบ่ไอ้จุ๊บก็ค่าสร้างเลยบ่อันนี้ <laughs> เกี่ยวแทนค่าสร้างบ่ ใส่หนีแทน
เกี่ยวเกี่ยวเขาใส่นี่
เกี่ยวข้าวใส่หนี
เจ้ากับร้อยแล้วมาเกี่ยวเขาใส่นี้
อ่ะโก้ย
<laughs>
มึงดูนางลอย ลอยมาเกี่ยวข้าวใส่หนีซอยเจ้านี่
เดี๋ยวได้แต่บ่มีเงินได้แต่บ่มีเงินจ่ายค่าสร้างได้แต่ปัญหาผู้ มาเกี่ยวเขาใส่นี้ป่านนี้
มันพอเกี่ยวอยู่ซ้ำนี่นะ แดดมันบ่ฮ้อนแห้งขนาด
เป็นไงมันบ่แดด มันบ่แดด
มันมีลมแน่
แดดมันก็แดดแบบ
อืม
แดดลมๆเนาะบ่แดดกะ ก็ยังโอเคอยู่
มันบ่แดดอบอ้าวนะ
อืม อ่ะสิแล้วแหละเอ้าเจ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 ้า สู้สู้สู้
สิแล้วนะบ่
นี่นายมาต้องกองใหญ่นะมากองใหม่รถไกลๆพี่
ท่านบ่ค่าซีนครับ
<laughs>
สิแล้วแหละเนาะ
เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดมันพรใหญ่เด้ฝนตกมันจังสิแห้งไว
แต่ก็ยังย่านมันตกอยู่ได้นี่
เออพายุยังบ่เบิด ต้อง
ขอกำลังใจหน่อยเด้อคนละดวง
กดไลค์กดแชร์
ขอขอกำลังใจหน่อย
เบิ่งให้จบคลิปหน่อยเด้อพี่น้องเนาะ มีเงินพันก็อย่าข้ามโฆษณาเนาะ
อย่าลืมให้รางวัลคนขยันหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
เบิ่ง
รางวัลคนขยันน่ะนะ
รางวัลคนขยันบ่
แม่น
เจ้าก็อยากได้อยู่บ่รางวัลคนขยัน
ขนมจังห่อหนึ่ง
<laughs>
ก็อยากได้อยู่รางวัลคนขยันก็ บ่าวลาวก็อยากได้อยู่นางลอยเอง
หากบ่มีผู้ให้
มีผู้ให้มีแต่ให้ตัวเอง หลายคนแหละมันดีแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย
มันแล้วไว้เห็นหยังก็ดี
แม่น เวลาเฮ็ดเวียกนะหลายคนแหละมันดี
เวลากินนี่ กินเด้ ได้
เวลากินกับหลายคนมันก็เบิดไว้
<laughs>
ต้องเน็บผมเลยนะ ของกันที่มัดเลย ปีหน้าเพิ่นสิเฮ็ดหน้าเองเพิ่นมางนางลอยกับผัว ตัวหน้าลุงหน้าป้าก็ พูดของผัวกับปันน่ะเฮ็ดเลยเด้เราเว้าเมื่อนี้
โอ้ยก็ที่ว่าเราว่าเราเราโลกาไปเราบ่ได้ดำหั่นดิ
ปีนี้แหล้วเพิ่นบ่ได้เฮ็ด ปีหน้านี่เฮ็ดแม่นบ่นางลอย ปีหน้าสิเฮ็ดเอาว่าซั่นกับเฮ็ดอยู่ในนี่นำ
สองไห้
สองไห้หันอยู่หน้าเฮือน
อยู่ในนานะอยู่ในเฮือน
กินบัดนี้ข้าวซ้ำสิเอาน่ะ
สองไห้กันนี่เด้มองบุกเบิกใหม่นี่เด้
หมูบุกเบิกก็เฮ็ดได้คือกัน
หวานเอาคันว่าอันนั้นก็ดี ไผแล้วก็หวานโลดคันบ่มีคันนะ
หมองบุกเบิกน่ะเฮ็ดได้อยู่จัก ไห้หนึ่ง เฮ็ดได้ไห้หนึ่งหมองบุกเบิก
ก็ได้เลยทำกิน เนาะ
อืม
สี่ปากซื่อ
จำกินน่ะพออยู่พอกินอยู่ดอก ก็สิมาหานางร้อยบ่ได้เลยได้ ทางครับประเทศ สอมไว้จบเจือพี่น้องเลย
เพราะมันเป็นทางหลวง
อืม เป็นทางหลวง
เฮาเฮาก็มื้อนี้เฮาก็เสี่ยงมาหั่นแหละ เนาะ ว่าคันมาบ่ได้แล้วก็สิกลับว่าก็สิบ่ไปแล้วทางลัดเพราะว่ามันลำบาก
แม่น
สงสารรถ
สารรถ
คือ เอฟ ซี เพิ่นว่าหั่นแหละถ้าเกิดว่ารถพังรถเพมามันก็บ่ได้คุ้มดอก เพราะรถมันทางมันยากเกิน
แม่นทางพูด
เพิ่น เอฟ ซี ก็บอกว่า ทางไปพีพิซซ่ามันยังดีกว่านี้
ทางไปป่าช้ายังดีกว่านี้เลยอันนี้บ่เถียงเด้อพี่น้องเด้อบ่เถียงจักคำเลย
<laughs> มันเรื่องจริงวะ
เรื่องจริง บ่เถียงจักเม็ด ถ้าตัวมันถูกแล้วบ่เถียง คันเว้าบ่ถูกแล้วก็อย่าคัดค้านให้จักหน่อย เว้าความจริงแล้วบ่เถียง เกี่ยวไปเกี่ยวมาหิวข้าวเด้ว่าซั่น
บ่มีแนวกินเด้ นะแม่
หิวข้าวแล้วบ่มีแนวกิน
ปลากระป๋องอะเด้ กินบ่ได้บ่ ฮะเด้ข่อยบ่ได้อยากชัดเจนเลย
ข้อยบ่อยากปลากระป๋อง
นางร้อยนี่เลือกแหละ คันโตบ่กินเนี่ยเพิ่นสิว่าผิดกรรมทันทีเพิ่นบ่อยาก
อืม
บ่อยากกิน มาม่านางก็กินอยู่คันนางอยากนางบ่อยาก นางบ่มัก นางบ่มักคือนางบ่กิน
แม่นบ่ลอย ทีหลังน่ะเขาเจ้าว่า เจ้าบ่ต้องว่าว่าย่านผิดกรรมข่อยบ่มักกินว่าสิ
อ่าอีพลปนั้นเจ้าเจ้าสิแล้วแล้วสิแล้วแล้ว
อ้าวสิแล้วอะไรซะบ่
ว้าย
ไวแท้
ไวอะไรเนาะ
โอ้ย เกี่ยวข้าวแป๊บเดียวสิแล้วให้
ทีแรกคือว่าบักไกลๆนี่สิแล้วเลย
อืม บ่มีผักขะแยงเนาะสิเก็บมาผักขะแยงไป
มี ก็นี่น่ะให้แค่นี้เรามาเก็บผักแยง นอนนั่งลอย โอเคแล้วแล้ว เรียบร้อย ตบมือให้นางร้อยหน่อยพี่น้อง
ปรบมือ ปรบมือ
เก่งอยู่ได้เมื่อยอยู่บ่นางลอย เมื่อย
ฮะ
เมื่อยก็พักแล้วให้เลย
เมื่อยแล้วบาดนี้
เมื่อย
<laughs> อุ้ย พ่อเต็มปากเลยเมื่อยแล้วว่ะฮะ เออแก่เสื้อเอง ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมผ่านพี่น้องเอ้ย ผ่านให้ช่องสาวเพิ่นลุยเนาะ
ไป
อานั่งเกี่ยว
นี่ได้ผักขะแยงนี่ น้องลอยดึงผักขะแยงให้ข่อยแหน่นางลอย
โอ้ยบ่าวลาว
นี่ดึงผักขะแยงให้แหน่
เขาพ้นเนาะ
อือ เออเออ เออ
เออผักกระแยงบ่อน
แม่นี่เด้ข่อยใส่ข่อยให้นางเอาดึงให้
เออ
เออ อุ้ยมือใหม่สิซื้อของกินมาให้กิน ดึงดึงให้ดึงให้ มันนี่คิดว่ามีแนวกินแล้วก็เลยไปซื้อ
มื้อหน้าสิซื้อปลาคอใหญ่มาให้
เอออยากกินปลาคอใหญ่
คุณเพ่งเฮ็ดหยังอะน่ะ คุณเพ่งเฮ็ดหยัง งมปลาบ่
โอเคพอละ พอละ โอเคพี่น้องขอบคุณขอบคุณผู้ชมเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เนาะ คลิปนี้กา
ถ้ามีต้นดอกแค่
ถ่ายวิถีชีวิตของนางลอย เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้องเอ้ยให้ให้ เอฟ ซี เบิ่ง
นั่งไว้ก็อยาก
ว่านางเกี่ยวข้าวเป็นบ่เป็นพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็เห็นมื้อนี้แหละว่านางเป็นนางบ่ได้เว้าซื่อๆนางเฮ็ดเป็นอยู่
เกี่ยวบ่
ทำไมน้ำหน้าโอเคพี่น้องเอ้ย เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วสบายดี